ผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมประธานในพิธีนะครับกล่าวเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกพัทยาขอเรียนเชิญครับ
We would like to invite the representative of the Ministry of the Culture and the presiding official to officially open the Eastern Muslim Cultural Festival at Pattaya.
ท่านประสิทธิ์มหามัดท่านเลขานุการจุฬาราชมนตรี ผู้แทนจุฬาราชมนตรี ท่านชัยพรแพรพิรมรัตน์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ท่านปรเมศงามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา ท่านสงบโสเฮง ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชลบุรี องค์กรเครือข่าย ท่านผู้นำทางศาสนา ผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติและพี่น้อง ผู้เปลี่ยนศรัทธาทุกท่านครับ ผมนายชัยพลสุขเอี่ยม ในนามของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม ท่านซาบิทาไทยเศรษฐ์นะครับ ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานใน งานมหกรรม วัฒนธรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกณเมืองพัทยาแห่งนี้นะครับ ซึ่งจากการที่ได้ พบได้เห็นนะครับในบริเวณการจัดงานเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่เห็นความมุ่งมั่นของพี่น้องชาวมุสลิมในภาคตะวันออก และพี่น้องชาวมุสลิมที่มาร่วมงานจากทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเป็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมของตนเอง และก็สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรม ในการใช้มิติทางศาสนาในการเป็นพลังขับเคลื่อนของประเทศนะครับ ก็ขอชื่นชมทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกัน มาขับเคลื่อนงานนี้อย่างยิ่งใหญ่ เผยแพร่ความงดงามของอัตลักษณ์พี่น้องชาวมุสลิม จะเห็นได้จากทางภาษานะครับ การแต่งกายในวันนี้มีอาหารฮาลาลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเวทีในการแลกเปลี่ยนสร้างความรู้ความเข้าใจในสันติสุขของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ก็การจัดตั้งองค์กรเครือข่ายวัฒนธรรมภาคตะวันออกของชาวมุสลิมชลบุรีนั้น ผมขอฝากถ้อยคำอันสำคัญว่า สืบสานรักษาและต่อยอดนะครับ ขอให้เครือข่ายนี้ทำหน้าที่เป็นนกลไกในการถ่ายทอดภูมิปัญญา ความรู้และหลักศาสนาที่ถูกต้องในท้องถิ่นให้อยู่คู่กับประเทศไทยสืบไปนะครับ และรู้จักใช้โอกาสนี้ในการเชื่อมโยงและเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อความหลากหลาย และเป็นจุดแข็งในการสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้แก่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วก็ผมขออำนวยพร ให้งานมหกรรมวัฒนธรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกณเมืองพัทยานะครับประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับขอให้ผู้ร่วมงานประสบแต่ความสุขความเจริญกับผมขอเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกแอดพัทยาณบัดนี้และขอเชิญท่านอาจารย์ประสิทธิ์มหมัดเลขานุการจุฬาราชมนตรีได้โปรดนำดูอาเพื่อเสริมสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่พี่น้องชาวผู้มีศรัทธาชาวมุสลิมและทุกท่านสืบไปครับ
ครับผมนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ประสิทธิ์มหามัดนะครับ